สวัสดีครับ ผม ArmLetTer เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่า Nintendo Switch Lite เนี่ยอัดหน้าจอไง แล้วก็เราสามารถดึงไฟล์ออกจาก Nintendo Switch Lite เข้าสู่คอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์ไงนะครับ ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกคนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับ โดยปุ่มที่ใช้อัดนะครับ จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือตามภาพเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการอัดหน้าจอของ Nintendo Switch Lite ก่อนนะครับ คือการกดอัดหน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการอัดหน้าจอ สามสิบ วิก่อนหน้านะครับ พูดง่ายๆก็คือเมื่อเรากดไปแล้วนะครับ สิ่งที่เราเล่นไปเมื่อ สามสิบ วิที่แล้วเนี่ยครับ จะถูกอัดเป็นคลิปนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่ผมจะทำการเล่นเกมไปสักพักหนึ่งครับ แล้วก็จะทำการกดอัดนะครับ ภาพใหญ่ที่เห็นนะครับ จะเป็นภาพที่ได้จากการที่ผมถ่ายหน้าจอ Nintendo Switch Lite ด้วยกล้องนะครับ ส่วนภาพมุมขวาบนจะเป็นภาพที่ผมกด Capture หรือว่าปุ่มสี่เหลี่ยมด้านซ้ายมือที่บอกในต้นคลิปนั่นเองครับ ส่วนคลิปนี้จะมีความยาวประมาณ สามสิบ วิ มาดูกันครับว่าผมได้ทำการกดปุ่ม Capture ตรงไหน ซึ่งก็เป็นจุดนี้นั่นเองครับ ที่ผมทำการกดปุ่ม Capture ค้างไว้ สองถึงสาม วินาที เสร็จแล้วจะขึ้นเครื่องหมาย Saving นะครับ และตามมาด้วย Successfully Save ก็จะเซฟ สามสิบ วินาทีก่อนหน้านี้ได้แล้วครับ และถ้าเรากดอัดตอนนี้อีกรอบหนึ่งล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลยครับ เครื่องจะทำการอัดหน้าจอต่อจากครั้งล่าสุดที่เราอัดเลยนั่นเอง โดยคลิปนี้จะได้ความยาวประมาณ สิบสี่ วินะครับ เมื่อเรานำมาต่อกัน จะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยครับ ข้อสังเกตก็คือคลิปแรกจะมีความยาวประมาณ สามสิบ วินาที แต่คลิปที่สองจะมีความยาวประมาณ สิบสี่ วินาที เนื่องจากผมกดครั้งที่สองหลังจากกดครั้งแรกไปประมาณ สิบห้า วินาที จึงทำให้ครั้งที่สองสามารถบันทึกได้เพียง สิบสี่ วินาที หลังจากการอัดครั้งแรกนั่นเองครับ เรายังมีเนื้อหาเกี่ยวกับการนำไฟล์ออกมาจาก Nintendo Switch Lite ด้วยนะครับ แต่ขอยกไว้คลิปถัดไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมตัดคลิปไม่ทันครับ รอติดตามได้เลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ บ๊ายบายครับ